สบายดีพี่น้องเหล oh. <c oughs> <c oughs> ่ะตลาดน้อยต่อแคมทางพี่น้องเอ้าผู้ได้เมาโหลดนี่หมากอะไรนี่เดี๋ยวค้าเอาค้าครับแย่งเอาเนาะหอ้ยจูบใครในดรนี่นี่อะไรแบบเบ้าจ้า เออรอไปบ่งซะก่อนนี่แต่หอยเัิงหอยเทิงหวายหวายบัวผ้าเนี่บัวทวพู่บัวผ้าไปกินกับป่นกบคะแนนอันนี้้ายในมิงคครับตามไตามทงละิบันืม โอเคเดี๋ยวสิเอาท้ายตนอะไรอันนี้เต่าเต่าอันไหนได้เต่านี่คู่อะต่าสีโคกได้นี่ยเต่าตน้อยๆนะเราแหนึ่งาแสนตน่คือนยานาได้ตัวเดียวนะเหาิเอาตัวหนึ่ง อาต้นหนึจจ่งก็มีก็มีหางมะได้นะคะเนี่ยนกติดปากเป็นหน้าตัวหิดปลาไหลดิป่อยจะเต่ากับพ่อแล้วเนาะเต่าโลนี่แต่สีปล่อยเนี่ยตัวหาสิพันมีงูสิงปล่อยมีหาสิพันหวหอยต่ไตออกแล้วขอให่ยไดค ตาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนไปดึงมองหน่อยก่อนหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องอันนี้ก็ไว้พี่น้องเอ้ยได้มาแล้วพี่น้องเต่าสิปล่อยนะพี่น้องเอ้ยนี่แหละมองหอยล้งร้อนตลาดนี่แหละเนาะ บอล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 ลุงเต้ยเพิ่นหล่ล้มเทว่าหลดก้อนนะพี่นอนกะตลาดนี่แหละนะพี่นนองเชิงนาเชิงปั้นน้ำมันบน่บนเองโคมาีแหละบน,นะือโมาหะอน้ว <c oughs> อคือนาใช่า เขาจะ่าไรน่ย่ะไข่่ยาวไส่ไข่ใหญอืมมปเอาบ่นางมัผ้าอยากกินไข่ลไข่ม่ไข่ลไ่ให่ืไข่ให่กะแซบคือกันบรคาวคือไข่ไข่ต้มอาบะมันเผาเอาเอาซีฟ มันแสบอยู่ยบนเอาวันนั้นแล้วตอนนี้ก็เป็นอันใดเอาต้น,น,ตน,น,นตมันเหี่ยวแล้วเ,เ,เนี้ยสิจ่ายเองเบี๋ยนี้อ่ะเสาบัวค่ะมันเควกน,นี่น้องไปเอาหอยเห็ดน้ำจิ้มอกี้เนาะ เอ่าฝนลงบ้านฝนกตกฝนมีหอยดหอยแล้วก็หอมมีขู่เดียวขู่เดียวเรืมะกราวมักาวหอยนะเด้หอยธรรมดาหอยคงไม่าบพันธุ์ไหนหอคงนะมรบ่ หาทอยู่ห้อหอยปังน้ำบริเวณแถวเนาะมันเบอดก่อนคันหนาวมันหนาวมันทึ่งลมทึ่งทนเนาะอากาศเย็นเอาหอยตุ๋นอ๋นีหย้อหอยนี่มันใหญ่โคตรหอยมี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 นี่เอาไปเห็ดแจ่วกินนะเอานี่ ตัวนี้ก็เอาบ่อันนี้เท่าไนี่อาจจะูกสิพันเออเอาอันนี้น้ำแล้วก็เอาอันนี้ซาพัน อัน,นะเบสอาผสมกันต้กนกเอาต้วนี้เอาเดีก๋กินมาสองอันนั้นองักริกนี่ค้ายน่นี่คืองามแทเอาใหนหาพันเออนี่ได้นี 5, ่หาพัน บ่พาต่อหู่สิงนีเด้อตู่่สิงคับอย่าให้ไปเล่าก็ได้เล่าสหังหมูสิงพี่นาะหมูสิงหนสิอยู่นี่ต่อบ่นะบ่ได้บ่หอมเอาบ่บ่บ่ป่าหอมบักถั่วยังอยู่ในตู้นะมับ่ยังเอาไปกินกันนี่เอาบัถั่วกํานึงไปกินกับหอยโอ้กินกอย้ามันไม้อือมันไม้ีมัพูนําน่ะ มาขวบคู่มาหาพนงคมต้งามนะครับสมาถุงยาอันนหอมบ่ค่ะฟีหอมบัตละพันสี่ตัวมีเนาะหอมนี่ก็ซอยลงหอมนะให้ซอยลงให้แคบเลยหาพันเอ็นนี้นำาทายคิหามาสองพันสามนหาพัลยเอาทีมันหาพันโล่อันคิดหาซา อันนั้นได้ลยลายค่ะวนี่ขาวัีสีเป็นีฟ์าวี์ทเป็หาีมะเขือเไาอบเขือนาเขื่อนปลาอ้วมาเลืองกงาีาวายเด้ป่าอ้ว่วายมาแลวิ้นาเือไปแกอีกเือบปแกตัวปลาอ้ววายฉือตัวือไป่าอีเมลปะ เรว่ซื้อไปฝากอีนเ่บ่วายนะเูว่าซื้อไปฝากอินเ่บ่แลหมักบ่ยาสดซื้อหอยไปฝากบ่บ่หักแล้วก็กินได้หอยก็กินเหมือนเจ้าไปไป ช่องสก้าวเนาเนาะช้องโลโลขึ้นองโลกับซิผ่าะโลเดียวไปิบ่านไปไปในเด้อไปนเด้อหมกบัวนี่หมัดเท่าไรเนาะหมก็ได้เอาบหมพันก็ใช้ก้าพก็ปะว่าหมักกันหมกบัวเอาบอ

น่าหงอยหาเลยไรน้องเยจังแล้วจักมันหมายยังบุเออเกาะน้ำ

พนกระโต๊กเ้าพี่น้องเอ้ยบนทางนี่พี่น้องอาาเอาบ่มีมือยุดะนี่อ่ะคอะไรนะแม่มันของมันเตาเตาเตาทไนเอ้ยมันเ Ao đấy, không có hến thịt Không có bằng nào Ao, ao nè đi Cho xin nè Mất ngân là phía nó thôi, mưa bạn <laughs> ใส่เงินมดหละยช่วงวัดรถเอากินอปกิ่กินโอเคพี่น้องขิบนี้ก็ไปอีล้วพี่น้องพอกันใหม่ลิมหนาขอบคุณถุกมองทุกบอลที่ข้ามมาละเบ่งรับชมเนาะอพอกันใหม่ลิมหนาพี่น้องสบายดี